วันนี้พามาแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์กันนะคะ
วังผาเมฆ
ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งหลวง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง
ตอนนี้ตี 4นะคะ
พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยระบบนิเวศวิทยา
จุดที่เราจะไปกัน บรรยากาศยามเช้า มาชมทะเลหมอกกัน เดี๋ยวไปดูหมอกกัน ทางเข้า ต้องเดินขึ้นไป จุดที่หนึ่ง
เตรียมไฟฉายไปด้วยนะคะ ใส่รองเท้าผ้าใบ เสื้อผ้าใส่สบายๆ ไม่ต้องหนามากนักนะคะ เดี๋ยวเราไปปีนเขากัน
ขึ้นมาเลยขึ้นมา
มาเลยจ้า
กิจกรรมอาบป่านะคะ มีประโยชน์กับร่างกายมาก ช่วยลดความดันนะคะ อันนี้มีวิจัยในของประเทศญี่ปุ่นแล้วหลาย ๆ ประเทศที่เขาเอาไปใช้แล้วนะคะ ก็คือจะช่วยลดความดัน ช่วยลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็ช่วยในเรื่องของการนอนหลับนะคะ ใครที่มีความเครียดหรือว่าผู้สูงอายุหรือว่าวัยทำงานที่มีความเครียดจากการทำงาน เข้ามาอยู่ในธรรมชาติ การหายใจ แล้วก็อยู่ในธรรมชาติ รับพลังงานจากธรรมชาติ ช่วยให้การนอนหลับดีขึ้นมากถึง 70% นะคะ
ไปต่อไม่รอแล้ว ถึงแล้ว
และแล้วเราก็มาถึงจุดสกายวอล์กแล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิตเราผู้พิชิตวังผาเมฆ ยินดีด้วยกับทุกท่านนะคะที่มาถึงจุดนี้ หายใจเข้าให้เต็มปอด มาฟังวิธีการฝึกหายใจโดยนักวิชาการกันนะคะ
หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก ทำปากเป็นรูปตัว โอ ขณะหายใจเข้าท้องป่อง ขณะหายใจออกท้องแฟบ ฝึกการหายใจกันสัก 4-5 รอบนะ
หายใจลึกๆ ยาวๆ เข้าแล้วออกทางจมูกตลอดเวลานะครับ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ อย่าคิดใช้สมองจนลืมหายใจ
ขากลับจ้า โอ้ย
ระยะทางเดินขึ้นมาก็ประมาณ 700 เมตร แต่เป็นทางขึ้นเขาจะเหนื่อยนิดนึง ใครมีเต็นท์สามารถเอาเต็นท์มากางนอนที่นี่ได้นะคะ ค่าบำรุงสถานที่แค่คืนละ 40 บาท สนใจติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้
ที่ไหนคะ วังผาเมฆค่ะ
คือตัวอะไรคะ
อันนี้นะครับคือโมซาซอรัสนะครับผมเป็นกิ้งก่าในแม่น้ำเมิร์สนะครับผมคือสัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์ชนิดหนึ่งถูกจัดในกลุ่มโมซาซอร์มีความยาวประมาณ 7.6 เมตร มีรูปร่างคล้ายกิ้งก่าทะเล อาหารได้แก่ปลาแอมโมไนต์